สวัสดีค่ะ ช่องพิรุฬห์ลักษณ์ ชาเนล นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดรังสิตนะคะ แดดร้อนมากนะคะ ตลาดรางรถไฟ ตรงรังสิตนะคะ แดดร้อนมาก ฝนอย่าตกมานะจ๊ะ วันนี้ ให้ได้ทำมาค้าขายก่อน สำหรับท่านใดที่ชอบเสื้อผ้ามือสองนะ มากันได้นะคะ ที่ตลาดรถไฟรังสิตนะคะ ก็พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องมาจองรอกันตั้งแต่เช้าอะนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่ได้ที่ขายของเลยนะคะ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นรนกันไปเนาะ สู้ๆนะคะ ทุกคน